Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผม นี่ วันนี้ผมจะพามาดู รถในกระแสนะครับจะเป็น อดีตเคยเป็นรถในกระแสนะครับรุ่นนี้เนาะ ก็จะเป็นโซนิคคันแรกของช่องเราเลยเนาะ รวมๆคันเนี้ย เท้าความก่อนเลยก็คือคันเนี้ย เดิมๆตรงเล่มแล้วอ่ะมันเป็นโซนิคตัวใหม่แต่ว่าเจ้าของเขาชอบตัวเก่ามากกว่าเขาก็เลย เปลี่ยนชุดสีแปลงไฟหน้าไฟท้ายเป็นตัวเก่าเนาะ แต่ของตรงรุ่นนะก็คือเป็นโซนิคตัวใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยครับรวมๆคันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อน เห็นไหมชุดสี ไฟหน้าก็เป็นตัวเก่าเนาะ รวมๆคันนี้จะประมาณนี้นะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ นี่เดี๋ยวเริ่มจาก ชุดแฮนด์กันเลยดีกว่า ชุดแฮนด์คันนี้จะเป็นแฮนด์เดิมทำสีนะครับผม นี่ จะเป็นแฮนด์เดิมทำสีเนาะ แล้วก็ ประกับก็จะเป็นของ TZM นะครับผมตัวปั๊มบนจะเป็นของ110นะครับนี่เปลี่ยนใหม่เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้มือคลัตช์ก็จะเป็นของอะดีลีนนะครับผม ก็ไม่โฟกัส นี่มือคลัตช์ก็จะเป็นของอะดีลีนนะครับผม ส่วนตัวประกับข้างซ้ายจะเป็นของโดมิโนนะครับ สายคลัตช์สายคันเร่งก็จะเป็นของระฆังทองนะครับ นี่ เห็นไหมว่าเบ้ากุญแจและเรือนไม้ยังเป็นของตัวใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ ขยับมาที่ชุดสายน้ำมันเนาะ สายน้ำมันเบรกนะ ก็จะเป็นของ HYB นะครับผมก็จะเป็นข้องอ90เนาะตัวบน แล้วก็ จะมีน็อตแผงคอก็จะเป็นเลสอีกตัวนึงนะครับ ขยับมาที่หมอนรองนะครับผม หมอนรองก็จะเป็นมิเนียมนะครับผม มิเนียมได้สีเนาะ ส่วนน็อตยึดแฮนด์ตัวบนจะเป็นหัวเฟืองนะคมนะครับ นี่ส่วนน็อตยึดหน้ากากหน้าก็จะเป็นหัวโคโร่นะครับผมน็อตเลนเนาะ ประมาณนี้เลย ส่วนแกนโช้คจะเป็นแกนโช้คได้สีทองนะครับ นี่ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นสายน้ำมันเนาะนี่ก็จะเป็นสายของ HYB นะครับผม ส่วนสายน้ำมันตัวล่างจะเป็นหัว 45 นะครับ นี่ แล้วก็จะมีหัวโจแล้วก็ยึดด้วยน็อตน้ำมันเป็นน็อตเลนนะครับ เดี๋ยวน็อตน้ำมันก็จะเป็นน็อตเลนนะครับผม ส่วนตัวปั๊มเนี่ย มันเป็นของสวิฟนะครับ แล้วก็ ดูมีคาลิปเปอร์แปลงให้ตรงรุ่นกับโช้คโซนิกด้วยนะครับ นี่ มันเป็นปั๊มของสวิตอะปั๊มตัวใหญ่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นรุ่นอะไรเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนน็อตยึดคาลิปเปอร์ก็จะเป็นหัวเฟืองนะคมนะครับผม แกนล้อก็จะเป็นหัวเฟืองนะคมนะครับนี่จะมีน็อตปิดด้วย ส่วนจานเบรกจะเป็นจาน ติดรถของนูโวนะครับ จะเป็นขนาดของ220เนาะ แล้วก็รอง spacer เนาะ เพื่อให้ใส่กับ ดุมได้นะครับ ส่วนน็อตยึดจานจะเป็นน็อตหัวล้างนะครับ ส่วนตัวล้อจะเป็น ล้อสองสีเนาะ ก็จะเป็นของอาร์กอนเนาะ ประมาณนี้เลยครับตัวล้อเนาะ อันนี้ยังใส่กระปุกไม้ปกตินะครับ นี่ไม้ขึ้นนะครับ ไม้ขึ้นเนาะ ผมให้ดู fitment ชุดหน้าจะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ทรงหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นทรงโซนิกเนาะ นี่ ขยับมาที่สายหม้อน้ำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายแรงดันเนาะเป็นสายแต่งส่วนตัวแข้งจะเป็นทำสี 2K นะครับผม ส่วนน็อตแข้งจะเป็นหัวเจาะเนาะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็หยอดแดงแล้วก็จะมีฝาปิดเติมน้ำมันแต่ง โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ชุดเกียร์โยงเนาะ เกียร์โยงคันนี้ก็จะเป็นของ DKT นะครับผมจะเป็นตัวเก่าเนาะก็จะเป็นของดำคลองเตยนะครับผม แล้วก็ขยับมาที่สวิงอาร์มสวิงอาร์มนี่ก็จะเป็นของดำคลองเตยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสวิงอาร์มมิเนียมกล่องเนาะ นี่ ส่วนพักเท้าหลังก็จะใส่เป็นพักเท้าแต่งนะครับ ตัวสเตย์เดิมนี่ก็จะใส่เป็นสเตย์สล็อตนะครับผมจะเป็นสเตย์เดิมแล้วก็เอาไปสล็อตนะครับ ส่วนตัวท่อคันนี้จะเป็นของตรงรุ่นโซนิกตัวเก่านะครับผม แล้วก็ผ่ามาแล้วก็เดินคอสแตนเลสมานะครับ ที่โอประชาแตกนะครับผม นี่ ขยับมาที่ชุดเบรกหลังนะครับ ชุดเบรกหลังนี้ก็ของเดิมโซนิกอ่ะมันจะเป็นดิสใช่ไหมเขาก็แปลงเป็นใส่ดุมหลังเวฟร้อยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำเนาะ แล้วก็จะใส่ล้อหลังก็จะเป็น ของ Excel นะครับ ส่วนมือลิงจะเป็นงานหนุ่ยเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลย ดูให้ดูล้อนะครับดูความลื่น ประมาณนี้เลยนะครับ ยางหลังก็จะใส่เป็นขนาด200เนาะเป็นของ IRC ขยับมาที่ฝั่งนี้ ดูสเตอร์ก็จะเป็นสเตอร์ชุบนะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นแกนล้อเลสเนาะ ส่วนดุมสเตอร์ก็จะเป็นทำสีนะครับเป็นดุมสเตอร์ตรงรุ่นของโซนิก ส่วนกันสะเทือนหลังโช้คหลังก็จะใช้เป็นของแก๊สซี่แท้นะครับ เอาให้ดู เป็นของแก๊สซี่นะครับผม ส่วนคันเกียร์ฝั่งนี้ จะใช้เป็นของดำคงเตยเหมือนกันแต่เป็นคันเกียร์แต่งเตะนะครับ เอาให้ดูนะ นี่ เป็นคันเกียร์เตะนะครับของดำคลองเตยเนาะ ส่วนแข้งก็จะเป็นทำสี 2K แล้วก็ ยึดด้วยน็อตเลสหัวเจาะนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผม ขยับมาที่ชุดสเต็ปเครื่อง สเต็ปเครื่องคันนี้ก็จะเป็น ลูกในไซส์นะครับผมจะเป็น4วาล์วก็คือยกเครื่อง CB ขึ้นมาเลยเนาะ นี่เพราะว่ามันเป็นตรงรุ่น แล้วก็เบิกชุดไฟใหม่ คาบูก็จะเป็น N4 ลูกสูบก็จะเป็นลูกสูบในไซส์นะครับ หม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำ CB นะครับคันนี้ รวมๆคันนี้จะประมาณนี้นะครับผม ชักเดิม6เกียร์นะครับ fitment คันนี้จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นี่เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ คันนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ ข้างล่าง นี่สตาร์ทนิ้ว ฟังเสียง โอเคครับผม ก็จะดังประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงท่อเนาะ ก็ สำหรับโซนิคคันนี้ก็จะเป็นคันแรกที่ลงช่องนะครับผม นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จากไปกับโซนิคเครื่อง CBR นะครับผม ขอบคุณครับ